สวัสดีครับติดตามข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกานะครับนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีและข้าราชการถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีข้าราชการระดับสูงของทุกส่วนราชการทหารตำรวจผู้บริหารหน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2557 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อให้ข้าราชการแสดงความจงรักภักดีที่จะเป็นข้าราชการที่ดีประพฤติตนตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการมุ่งแก้ปัญหาสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ชาติและประชาชนบนหลักของความถูกต้องเป็นธรรมยึดมั่นในหลักศาสนานำสู่การทำงานเป็นข้าราชการที่ดีหวังช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับข้าราชการทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศและผู้ที่ไม่ได้ร่วมพิธีที่ทำเนียบรัฐบาลสามารถถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินณที่ตั้งของแต่ละหน่วยงานทั่วประเทศรวมทั้งเชิญชวนประชาชนทุกคนร่วมลงนามถวายสัตย์ปฏิญาณทางเว็บไซต์ของสำนักงานกพ.ที่ www.ocsc.co.th ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2557 เพื่อจะรวบรวมรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อไปครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานำข้าราชการสวมเสื้อเหลืองทำความสะอาดศาลากลางเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกับตำรวจในสังกัดภูธรยะลาถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีครับ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลานะครับพลตำรวจตรีธนงศักดิ์วังสุภาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเป็นประธานนำข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรจังหวัดยะลากล่าวถวายคำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 87 พรรษาพร้อมร่วมกันร้องเพลงพ่อแห่งแผ่นดินและเพลงสรรเสริญพระบารมี นายธงชัยลืออดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานำข้าราชการจำนวนกว่า 200 คนสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 โดยผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนช่วยกันเก็บเศษขยะตัดกิ่งไม้กวาดพื้นและล้างทำความสะอาดบริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดซึ่งวันนี้ได้ประกาศห้ามไม่ให้นำรถยนต์และจักรยานยนต์ทุกคันเข้าไปจอดในบริเวณศาลากลางครับ ปิดท้ายที่ต่างประเทศนะครับโคโซโวเผาทำลายอาวุธปืนกว่า 2,000 กระบอกที่ยึดได้จากกิจกรรมผิดกฎหมายครับ โดยอาวุธปืนที่ยึดได้มีทั้งปืนพกสั้น ปืนอากาและปืนไรเฟิลซึ่งเป็นอาวุธที่ตกค้างมาตั้งแต่สมัยสงครามเซอร์เบีย รวมถึงที่ยึดได้จากการครอบครองโดยผิดกฎหมายของพลเรือน และจากผู้ต้องหาที่ใช้ก่ออาชญากรรม ซึ่งเป็นความพยายามอย่างต่อเนื่องจากรัฐบาลโคโซโวเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชน ตามรายงานของสหประชาชาติเมื่อปี 2545 ระบุว่ามีอาวุธถึงกว่า 500,000 กระบอกที่ตกอยู่ในครอบครองของประชาชนชาวโคโซโว ซึ่งเป็นผลมาจากการต่อสู้ในสงครามแบ่งแยกดินแดนกับเซอร์เบียในปี 2541 ถึง 2542 ครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกานะครับ ติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอเชิญประสบกนิกรชาวไทย แต่งกายสีประจำวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือสีเหลือง ตลอดเดือนธันวาคม 2557 โดยพร้อมเพรียงกัน